ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับแกมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแกมมีข่าว Liquid Matte Lipstick ตัวใหม่มาอัปเดตค่ะ โดยเฉพาะสาวๆที่ชื่นชอบ Liquid Lipstick นะคะ ตัวนี้นี่คือพลาดไม่ได้เลย ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นลิปสติกเนื้อ matte จาก In two it นั่นเองค่ะ นี่หน้าตาของเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นตัวลิป matte ที่ออกมาหลังรุ่น In two it Nudish นะคะ ซึ่งเป็นลิป matte nude ที่หายากมาก ทุกคนต้องตามล่าหากันนะคะ เขาจะขาย Exclusive เฉพาะที่ eveandboy เท่านั้นนะคะ เจ้า ห้า สีนี้นะคะ ที่เขาเพิ่งปล่อยออกมาใหม่เนี่ย ก็จะหาซื้อง่ายกว่าเดิม จะหาซื้อได้ตามร้าน drugstore ทั่วไป สีที่เขาปล่อยออกมาใหม่ มีด้วยกันทั้งหมด ห้า สีนะคะ สีแรกนะคะคือสี Revel ค่ะ ลิปสติกสีส้มอ่อนนะคะ จะเป็นสีนูดซึ่งแกมคิดว่าเหมาะกับคนที่มีผิวขาวมากๆ ทาแล้วจะสวยมากนะคะ ลุคที่ได้เนี่ยจะเป็นลุคหวานๆ ดูแบบน่าทะนุถนอมนะคะ ตามด้วยสี Ritzy ว่าเป็นโทนสีชมพูนะคะ มีความแบบทาได้ทุกวัน สีไม่ฉูดฉาดจนเกินไป เป็นสีธรรมชาตินะคะ ต่อไปค่ะเป็นสี Ravish สีที่แบบสีส้มสว่างขึ้นมานิดนึง ทาแล้วแบบจะทำให้หน้าเราดู bright ขึ้นมา ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถทาได้ในชีวิตประจำวันอยู่ เขาจะทำให้หน้าเราดูสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเด็กลงนะจ๊ะ ต่อไปค่ะคือสี Regal ค่ะ เป็นสีโปรดของแกมเองค่ะ จะให้ลุคที่ดูเขาเรียกว่าอะไรอะดูเข้มขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังสามารถทาได้ในชีวิตประจำวันอยู่นะคะ สีต่อไปค่ะคือสี Rogue นะคะ คิดว่าแกมสามารถทาสีนี้ได้ทุกวันโดยที่ไม่เบื่อ เป็นโทนสีส้ม ทาแล้วก็จะดูแบบเป็นธรรมชาตินะคะ เพื่อนๆเห็นที่ปากแกมใช่ไหมคะ แกมใช้สี Ritzy กับ Regal ผสมกันค่ะ จะเป็นสองสีนี้นะคะ สิ่งที่แกมทำคือแกมใช้เจ้าสี Regal นะคะ ทาตรงข้างในปากก่อน แล้วแกมก็ใช้สีเนี่ยทาข้างนอกนะคะ สีปากที่ได้ออกมา ซึ่งงามมากบอกเลยสวยมาก เราพูดถึงสีเขาไปแล้วใช่ไหม เรามาเข้ารีวิวของเรากันดีกว่าค่ะว่าแกมลองใช้แล้วเนื้อเขาเป็นยังไงนะ ตัวลิปของ In two it ตัวนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นลิปที่เป็นลิปจิ้มจุ่มนั่นแหละ เนื้อเขานะคะจะเป็นเนื้อแบบวิปครีมนี่เห็นไหมสำหรับแกมแกมใช้ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถกลบสีปากแกมได้มิดชิดมาก คือกลบแบบกลบปิดได้ทุกอย่างเลยเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยอะก็ไม่เห็นสีปากแกมสักนิดนึงเลยนะคะทาไปแล้วแกมก็มีความรู้สึกว่ามันสบายปากนะคะ ไม่มีการแบบเป็นคราบหรือว่าตกร่องเลยลิปสติกบางตัวที่แกมเคยลองใช้เนี่ยทาซ้ำไม่ได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยทาซ้ำได้แบบสบายมากๆนะคะ นอกจากนี้นะคะลิปสติกตัวนี้เนี่ยทาง In two it เขาเคลมมาว่าเป็นลิปสติกที่กันน้ำแล้วก็ติดทนตลอดทั้งวันนะคะ หลังจากที่แกมได้ทาแล้วก็ลองใช้ชีวิตทั้งวันแล้วเป็น liquid lipstick ที่ ติดทนแต่ว่าตอนที่เวลาเราทานอาหารนะคะหรือว่าทานอาหารที่แบบมันๆมากๆอย่างอาหารจีนเป็นต้นอย่างเงี้ยนะคะลิปสติกก็หลุดบ้างเหมือนลิปสติกทั่วๆไปอ่ะคือหลุดแบบขอบๆข้างในอะค่ะแต่อย่างที่แกบอกไปเนื่องจากว่าลิปเขาเป็นลิปที่แบบเติมได้ไม่เป็นคราบนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เติมได้ระหว่างวันไม่มีปัญหาเลยนะคะสาวนะคะที่สนใจ Liquid Matte Lipstick ห้าเฉดสีใหม่ของ In2it นะคะสามารถหาซื้อได้ไม่ยากเลยค่ะมีขายตาม drugstore ทั่วไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Boots นะคะ Watsons Eveandboy หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะบ้านอยู่ไกลนะคะสามารถเข้าเว็บเข้า ดับเบิลยู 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 ดอท อินทูอิทคอสเมติก ดอท คอม ได้เลยค่ะ Liquid Lipstick รุ่นนี้นะคะมาในราคาที่แบบถูกมากอะมาในราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะซึ่งเอ่อตอนนี้เนี่ยเขาจะจัดโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะเนื้อเขาดีนะคะแล้วแถมราคาไม่แพงอีกนะคะแกว่าต้องโดนสักแท่งก็ยังไงเพื่อนๆลองไปลองเล่นดูไปแล้วนะคะรีวิวเอ่อลิปห้าเฉดสีใหม่จาก In2it นะเพื่อนไปกดไลค์ Facebook เขาได้นะคะเผื่อเขาแบบมีโปรโมชั่นมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะคะเพื่อนๆจะได้แบบอัปเดตข่าวสารได้ทันนะคะส่วนนี้แกมลาไปก่อนหวังว่าเพื่อนๆจะไปลองลิปสติกตัวนี้แล้วก็ชอบลิปสติกตัวนี้เหมือนที่แกมชอบนะคะวันนี้แกมลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ